ปัสสาวะแบบนี้เสี่ยงไตเสื่อม ปัสสาวะเนี่ยสามารถเป็นตัวที่บอกเราได้ว่าไตเนี่ยยังทำงานดีอยู่ไหม เริ่มมีปัญหาหรือเปล่า มันเป็นสิ่งที่หลายคนเนี่ยมองข้าม เพราะว่ามันอยู่ใกล้ตัวเราก็เลยคิดว่ามันไม่สำคัญ วันนี้จะสอนวิธีดูง่ายๆ จะมีอยู่ 5 อย่าง อย่างแรกก็คืออาการปัสสาวะบ่อย โดยเฉพาะตอนกลางคืน ถ้าเกิดใครเนี่ยตื่นลุกเข้าห้องน้ำกลางคืนมากกว่าหรือเท่ากับ 2 รอบขึ้นไป ทั้งที่แบบไม่ได้ดื่มน้ำชากาแฟหรือแอลกอฮอล์ก่อนนอนเนี่ยแบบนี้เนี่ยอาการไม่ปกติเลย อย่างที่ 2 คืออาการปัสสาวะเป็นฟองเยอะ คือฟองปกติเนี่ยเวลาปัสสาวะมันจะหายไว แต่ถ้าเกิดเราปัสสาวะแล้วเนี่ยฟองมันหนาเป็นชั้นเหมือนแบบนมที่มันตีฟอง แล้วก็แถมมันไม่ยุบง่ายๆ อยู่นานๆอย่างเงี้ยก็อาจจะมีเรื่องของโปรตีนรั่วในปัสสาวะ อย่างที่ 3 คือปัสสาวะเปลี่ยนสี ถ้าเวลาเราปัสสาวะเนี่ยอยู่ดีๆ สีเปลี่ยนกลายเป็นสีแดงเหมือนน้ำล้างเนื้อ สีเข้มจัดเหมือนน้ำอัดลม หรือสีส้มผิดปกติ อันเนี้ยต้องระวังให้ดีเลยครับ เพราะว่าสีเหล่านี้อาจจะมีเลือดปน โดยเฉพาะสีน้ำอัดลมเนี่ยมีเมื่อไหร่ระวังอาการของไตวายเฉียบพลัน อย่างที่ 4 คือปัสสาวะน้อยลง หรือปัสสาวะไม่ออกทั้งวันเลย ทั้งที่เราดื่มน้ำตามปกติ ถ้าเกิดมีอาการพวกนี้ร่วมกับอาการอื่นๆเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณของไตวายเฉียบพลัน หรือกล้ามเนื้อสลายได้ครับ อย่างที่ 5 ปัสสาวะผิดปกติพร้อมอาการอื่น เช่น เหนื่อยง่าย นอนเยอะ นอนยังไงก็ไม่พอ หน้าเหลือง ตัวบวมขาบวม ความดันขึ้น ถ้ามีหลายอย่างพร้อมกัน หรือมีอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยอย่าปล่อยทิ้งไว้นาน รีบไปตรวจเลือด ตรวจปัสสาวะ เช็คร่างกายโดยด่วนเลย สรุปก็คือถ้ามีอาการพวกนี้แม้อาการใดอาการหนึ่งนะ อย่าชะล่าใจครับ รีบไปตรวจสุขภาพให้ดีๆเลยก่อนที่จะสายเกินแก้